โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ทดสอบจากกล้อง GoPro ของเรานะผมโดยที่ผมจะติดที่หมวกกันน็อกแบบนี้เนี่ยผม นี่ แล้วก็ไปลองวิ่งกันนะครับผมว่ามันจะ สั่นหรือภาพมันจะเป็นยังไงนะครับผม บอกเลยแบบนี้ไม่สั่นแน่ นะครับผมนิ่งแน่นอน นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยผม ขอบอกก่อนเลยว่า ถ้าผมเนี่ย เอาเจ้ากล้องติดหมวกอย่างนี้แล้วเนี่ยผมแล้วพูด นะแล้วพูดในหมวกกันน็อกเนี่ยคือมันจะ ไม่ได้ยินเสียงนะครับผมคือได้ยินนะครับผมแต่มันจะเบานะครับผมเสียงจะเบา เลยผมก็จะเอาเจ้าไมค์ นี่เจ้าไมค์ตัวนี้นะครับผมเป็นไมค์บลูทูธนะครับผม ไปใส่ข้างในหมวกกันน็อกอีกทีนึงนะครับผมเพื่อให้เสียงดังนิดนึงนะครับผม คือเจ้าไมค์ตัวนี้มันเสียงเหมือนเบานะครับผมเลยเอานี้เป็นตัวช่วยนิดนึงนะไมค์ตัวนี้ นี่ครับผมยี่ห้อของมันนี่ ซื้อมาราคา300นะครับผม อันนี้เป็นแบบแท็กซี่นะครับผมนี่มี2รุ่นครับผม ซื้อตาม Lazada Shopee ได้นะครับผมก็ราคาอาจจะอยู่แล้วแต่ร้านนะครับผม โอเคครับมาเดี๋ยวลองดูกันนะผมว่าเสียงกับภาพมันจะเป็นยังไงนะผมโอเคผมไปกันเลย
โอเคครับผมคราวนี้ก็อยู่กับที่ตัวรถแล้วนะครับผม เสียงไมค์อาจจะดังนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมปรับให้เบาลงนะครับผม เสียงลมเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมไมค์ติดอยู่ที่หมวกกันน็อกใต้คางนะครับผม ไม่ได้ติดที่เสื้อนะครับเพราะว่าถ้าติดที่เสื้อแล้ว เดี๋ยวกลัวไม่ได้ยินเสียงพูดนะครับผมแล้วลมมันจะตีเข้าด้วยนะครับ ภาพนะครับผม 1080p 60 frame rate นะครับผม แบตกล้องเต็มครับบันทึกการยาวๆนะครับผม โอ้โหเกียร์2โคตรยาว <laughs> สเตอร์นะครับผมสเตอร์ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นสเตอร์หน้า15นะครับผมสเตอร์หลัง32นะครับ ก็อัตราทดของมันก็จะอยู่ที่ 2.1333 เรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับใครนะผมอยากรู้นะผมว่าอัตราทดสเตอร์จะทด ต้นเร็วนะผมหรือปลายเร็วทดยังไงนะผมก็ ให้เอาสเตอร์หลังนะครับผม ไปหารกับสเตอร์หน้านะครับผม อย่างเช่นเมื่อก่อนผมใส่สเตอร์หน้าเป็น15นะผมสเตอร์หลัง30หารออกมาแล้วก็จะได้2นะครับผม ซึ่งได้2เนี่ยคือต้นนะผมต้นไม่เร็วปลายไม่เร็วนะผมคือ กลางๆนะผมเกียร์3เนี่ยมันจะ เร็วอยู่นะผมเกียร์3จะพุ่งแต่ใส่เกียร์4ปุ๊บจะ กำลังตกทันทีเลยนะครับผม คือสมมุติว่าเกียร์3นะผมวิ่งมาอยู่ที่100นะครับ แล้วพอใส่เกียร์4ปุ๊บมันก็จะ ลดลงไปนะครับผม ก่อนจะเปลี่ยนสเตอร์เราก็ต้องทดสเตอร์กันก่อนนะผมว่าเราชอบปลายเร็วหรือต้นเร็วนะครับผม ถ้าสมมุติว่าถ้าเราวิ่งทางยาวๆนะผมวิ่งไปทางไกลๆผมแนะนำว่าเป็นท้ายเร็วดีกว่านะครับผม เพราะว่าเวลาใส่เกียร์4แล้วอัดนะครับผมมันจะไม่หนืด นะครับ แต่ถ้าเราเอาต้นเร็วนะเอาสเตอร์ต้นเร็วไปขับไกลๆก็จะอืดนะครับผม ไม่วิ่งนะครับผมคือเครื่องมัน อัตราเครื่องมันแบบว่าไงมันไม่หมดนะครับผมเครื่องเรายังไหวอยู่ในสเตอร์เราไปไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเอาสเตอร์แบบว่า ปลายวิ่งดีนะผมคือมันก็ได้กำลังเครื่องได้มากกว่านะครับไม่หน่วงเครื่อง แต่ถ้าขับตามซอยเล็กๆโค้งเยอะๆนะผมไม่ใช่ซอยเล็กๆสิแบบตามซอยตามโค้งเยอะๆนี่นะผม ก็เอาเป็น ต้นเร็ว ต้นเร็วไว้ก่อนนะครับผม ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะผมสูตรสเตอร์นะครับก็แล้วแต่ การใช้งานของแต่ละคนนะครับผมของรถแต่ละรุ่นนะครับผม อันนี้ขนาดเกียร์3แบบว่า เลี้ยวโค้งอืดมากอะ คือที่ผมทำคลิปนี้นะคือแบบว่าผมจะไปนัดด้วยถ้าผมนัดคิดนะผม นัดคิด ครับเกียร์1 40ครับผม เกียร์2ขอ80แล้วกัน เกียร์3 80สิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย10 10 10ล้อเตือนเพื่อน10ล้อ <laughs> เสียงลมเข้าป่ะมาดูนะครับผม คือนี่ผมไม่ได้ใส่แมสนะครับผมในหมวกกันน็อก คือใส่ก็ใส่ได้นะครับแต่ใส่แล้วมันจะหลุด ไหนมาผมว่าเกียร์3เนี่ยมันจะพุ่งนะครับผม เกียร์3มันจะพุ่งดีแล้วก็สับเกียร์4เลย มาครับผมว่า แรงรถเรายังออกได้อยู่นะครับผมถ้าเอาเร็วไปนะครับ คือเจ้าสเตอร์ 1532นะครับผมสเตอร์ที่ผมใช้อยู่นะครับผมคือได้ลองมาวิ่งแล้วนะครับได้แค่120นะครับผม120หรือจะให้ดีกว่านี้ผมแนะนำเป็นสเตอร์หน้า14ดีกว่านะครับ เพราะว่ามัน รอบจะมาไวขึ้นนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปผมก็แล้วแต่การใช้งานนะครับผม การจัดเซตสเตอร์นะครับผม <laughs> รถเดิมๆก็แรงได้นะผมถ้าไล่สเตอร์ดีๆนะครับผมไม่ต้องไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะผมเครื่องก็ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมากมายผมแค่ เปลี่ยนเจ้าตัวเรือนก็พอแล้วนะครับผม หรือใส่เป็นกองเลสก็ได้นะครับ เกียร์สี่ลื่นมากเลยอะ โอ้แถวนี้ไม่ได้มานานด้วยนะผมนานๆมาทีนะครับ เพราะว่าไม่ได้ค่อยออกจากบ้านนะครับผม นานๆได้ออกดูโลกภายนอกทีหนึ่งแล้วผมก็ทำคลิปทีหนึ่ง โอ้เกียร์สี่ลื่นมากเลยอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมใส่สเตอร์หน้า15หลัง30นะครับผมเกียร์สี่คือบิดไม่ออกอะ มันอืดเลยครับผมบิดไม่ออก คือพี่แกเขาจะเลี้ยวใช่ไหม ตูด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  คือข้อเสียของสเตอร์ปลายไหลนะครับผมคือ รอบต้นจะช้ามากนะผม รอบต้นที่มาช้าพอเกียร์สามปุ๊บ พอถึงเกียร์สามปุ๊บรถแล้วก็จะพุ่งนะผมแล้วก็เกียร์สี่ต่อไปเลยนะครับผม เกียร์หนึ่งเกียร์สองน่าจะออกตัวช้านิดนึงนะครับผม อันนี้เกียร์สามนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวถ้ามีใครสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ตอบช้าตอบเร็วก็อย่าว่ากันนะครับผม ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ถ้ารู้นะครับผม <laughs> ถ้าผมรู้นะครับ โอ้ย อีกข้างหน้าก็ถึงนัดแล้วแล้วผมก็จบคลิปนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปหน้ามีอะไรก็ลืมติดตามด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม โอ้โห รถเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยอีก3คันเลี้ยว1นะผม โอ้พี่ไปเลยเหรอพี่ เอาเหรอพี่เอาก็เอาเลยครับผม โอ้โห หมอบนิดหมอบนิดนึง โอ้ย ตัดเฉยครับตัดเฉย ลมแรงมากอ่ะ ครับผมมาเป็นไงครับรอยี่ฮะรอยี่ของแท้ พอก่อนพอก่อนเบาก่อน <laughs> อัดมากไม่ได้ครับ อย่าอัดมาก ผ่อนผ่อนผ่อนตูดผ่อนตูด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 ฝ่ายเดียวถ้ามองไม่เห็นนะจังหวะนี้โอ้โห ผ่อนหน่อยผ่อนหน่อย คือปกติแล้วผมแบบว่าไม่ค่อยขับอะไรเร็วขนาดนี้นะครับผม คือมันก็ ไม่ได้กลัวนะผมคือแบบว่ามัน ต้องเข้าใจเครื่องมันด้วยนะผมเพราะว่าบิดมากๆอัดมากๆเนี่ยมัน เครื่องอาจจะมีปัญหา นะครับผม เดี๋ยวเรามันรถเดิมด้วยนะผม แรงเท่าที่แรงได้เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน แรงเท่าที่แรงได้ อือหือ ไปเอาจ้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 าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เสี่ยงดีกว่าไม่เสี่ยง ไม่อยากเสี่ยงครับเดี๋ยวรถเราบุบ อันนี้ได้อยู่ ปกติแล้วผมขับแค่3เกียร์แล้วผม ขับแค่3เกียร์เท่านั้น ก็เช็ดดูครับ ขนาด3เกียร์ยังล่อต้อง120เลยนะครับผม คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับผม ก็โอเคผมสมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมนานกว่าแล้วนะครับผม ผมก็จบคลิปเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผมอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งเพื่อคลิปใหม่ด้วยล่ะขอบคุณครับผมพูดสองเที่ยวแล้วโอเคครับผมสวัสดีครับ